เพราะกุหลาบเยอะค่ะ กุหลาบสวยสดงดงามเยอะเหลือเกิน เราจะถ่ายเป็นคลิปเดียวไปเลยค่ะ ดูคลิปให้จบด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะ ด้านในจะมีดอกกุหลาบ สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ ดอกกุหลาบสวยงาม ช่อนี้ดกมากเลยค่ะทุกคน ดอกเต็มแล้วค่ะ เรามีต้นมะละกอหนึ่งต้นไว้ให้เพื่อนๆชมนะคะ ตรงนี้นอนค่ะทุกคน เราดูดอกหญ้ากันนะคะ ดอกหญ้าก็สวยนะคะทุกคน วันนี้ดอกต้อยติ่ง เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะ ด้านในจะมีดอกกุหลาบ ด้านในมีเฟื่องฟ้าอยู่ไกลๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายทำนะคะ ดอกไม้สีเหลืองก็สวยนะคะทุกคน คลิปนี้ของเรายาวสุดๆไปเลยค่ะทุกคน ดอกกุหลาบแสนสวยค่ะทุกคนเช้านี้ บานเต็มที่แล้วค่ะ แต่ความสวยยังมี สวยจริงๆของถึงจะไม่สดเหมือนสีแดงแต่ก็สวยนะคะ เขามีดอกเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยค่ะ ธรรมชาติสร้างสรรค์สิ่งสวยงามให้เราชม ดอกกุหลาบสีนี้ เรามีต้นมะละกอหนึ่งต้นไว้ให้เพื่อนๆชมนะคะ ตรงเช้านี้ที่สวนบ้านเรานะคะทุกคน พาชมธรรมชาติในสวนค่ะ เสียงนกน้อย ไม่มีเลยค่ะ นี่ดูดอกหญ้ากันดีกว่า มาดูดอกกุหลาบต้นนี้กันค่ะ ธรรมชาติสร้างสรรค์สิ่งสวยงามให้เราชม ถึงจะไม่สดเหมือนสีแดงแต่ก็สวยนะคะ เขามีดอกเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยค่ะ เพราะกุหลาบเยอะค่ะ กุหลาบสวยสดงดงามเยอะเหลือเกิน เราจะถ่ายเป็นคลิปเดียวไปเลยค่ะ มาดูดอกกุหลาบต้นนี้กันค่ะ นะคะ สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ เพราะกุหลาบเยอะค่ะ กุหลาบสวยสดงดงามเยอะเหลือเกิน เราจะถ่ายเป็นคลิปเดียวไปเลยค่ะ ด้านในมีเฟื่องฟ้าอยู่ไกลๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายทำนะคะ สวัสดีวันอาทิตย์นะคะทุกคน นะคะ เพราะกุหลาบเยอะค่ะ กุหลาบสวยสดงดงามเยอะเหลือเกิน เราจะถ่ายเป็นคลิปเดียวไปเลยค่ะ ดอกกุหลาบสวยงาม ช่อนี้ดกมากเลยค่ะทุกคน ดอกเต็มแล้วค่ะ มาเอาเสียงธรรมชาติจากนกกันนะคะ นกร้องยามเช้า ออกหากินท้องฟ้า เริ่มแจ่มใสแล้วค่ะ เริ่มเห็นดวงตะวันแต่ก็มีฝนตกแน่ ด้านในมีเฟื่องฟ้าอยู่ไกลๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายทำนะคะ ดอกกุหลาบสีนี้ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะ ด้านในจะมีดอกกุหลาบ เรามีต้นมะละกอหนึ่งต้นไว้ให้เพื่อนๆชมนะคะตรงเพราะกุหลาบเยอะค่ะ กุหลาบสวยสดงดงามเยอะเหลือเกิน เราจะถ่ายเป็นคลิปเดียวไปเลยค่ะ นะคะสอง ดอกกุหลาบแสนสวย ค่ะทุกคนเช้านี้ บานเต็มที่แล้วค่ะ แต่ความสวยยังมี สวยจริงๆค่ะ มาชมธรรมชาติของดอกกุหลาบกันค่ะ เพราะกุหลาบเยอะค่ะ กุหลาบสวยสดงดงามเยอะเหลือเกิน เราจะถ่ายเป็นคลิปเดียวไปเลยค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ เพราะกุหลาบเยอะค่ะ กุหลาบสวยสดงดงามเยอะเหลือเกิน เราจะถ่ายเป็นคลิปเดียวไปเลยค่ะ ดอกกุหลาบสีนี้ มาดูดอกกุหลาบต้นนี้กันค่ะ มาดูดอกกุหลาบต้นนี้กันค่ะ เช้านี้ที่สวนบ้านเรานะคะทุกคน พาชมธรรมชาติในสวนค่ะ เสียงนกน้อยเราไม่มีเลยค่ะ นี่ดูดอกหญ้ากันดีกว่า เรามีต้นมะละกอหนึ่งต้นไว้ให้เพื่อนๆชมนะคะตรง เช้านี้ที่สวนบ้านเรานะคะทุกคน พาชมธรรมชาติในสวนค่ะ เสียงนกน้อย ธรรมชาติสร้างสรรค์สิ่งสวยงามให้เราชม สวัสดีวันอาทิตย์นะคะทุกคน ดอกกุหลาบสวยงาม ช่อนี้ดกมากเลยค่ะทุกคน ดอกเต็มแล้วค่ะ มะละกอ ลูกดกมากเลยค่ะทุกคน ค่อยๆดูกันไปนะคะทุกคน สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ ดอกกุหลาบสวยงาม ช่อนี้ดกมากเลยค่ะทุกคน ดอกเต็มแล้วค่ะ ดอกกุหลาบสีนี้ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะ ด้านในจะมีดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบแสนสวย ค่ะทุกคนเช้านี้ บานเต็มที่แล้วค่ะ แต่ความสวยยังมี สวยจริงๆค่ะ มาเอาเสียงธรรมชาติจากนกกันนะคะ นกร้องยามเช้า